คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ
ถูกต้องค่ะมาดูกันต่อเลย
คุณแม่ไปแล้วคราวนี้มาเมียนักร้องกันดีกว่า
จ้า
ต้องบอกว่าเป็นเมียนักร้องยุคนี้ไม่รู้ว่าต้องสตรองเบอร์ไหนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแฟนคลับเข้ามาแบบใกล้ชิด
ค่ะ
ใช
ตลอด
ใช
บาง่คนก็ชื่นชอบจริง
่
บางคนก็หาทำคอนเทนต์
โอ
เป็นข่าวมากมายค่ะ
้
อย่างกรณีล่าสุดเลยค่ะ เพื่อนดิฉันคุณแจงไง
เออ
แจงเมียคุณแจ๊ดเนี่ยแหละค่ะโอ้โห
เห็นไล่ยาวเลยโพสต์อ่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ดูดิ
กับกรณีล่าสุดนะคะ เกิดเหตุการณ์ที่ตลกไม่ออกกับคอนเสิร์ตแจ๊สแจงค่ะ ขณะที่คุณแจ๊สเนี่ยเขาเล่นคอนเสิร์ตบนเวที แล้วดันมีแฟนเพลงหน้าเวทีเนี่ยค่ะถ่ายคลิปพร้อมขอจับของลับค่ะเป็น
ค่ะ โอ้
เนี่ย
ข่าวข่าวว่ากันไปนะคะ
ทำมือเหมือนจะขยำขยำเงี้ยมา
จริง
แต่แจ๊คเขาก็
โอ้
คุณแจงบอกว่าโอ้โหชี้แจงเหตุการณ์เดือดเลยนะคะ
ดูไม่โอเคนะ
บอกว่าโอ้โหขำไม่ออกจริงๆค่ะ แล้วก็โพสต์ยาวใน Instagram เลยนะคะ เกิดเป็นวรรคทองในโลกโซเชียลบอกว่าผัวใครใครก็รักผัวใครใครก็ห่วงฝากให้คิด
นี่
ที่ตรงนั้นฉันจับได้คนเดียวพอ อันนี้เรื่องจริงนะ
อุ้ยชัดเจน
คนเอาไปแชร์เยอะมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้คาดโทษไปยังสาวต้นเรื่องค่ะ ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกัน
ค่ะ
และสาวคนนั้นก็ขอโทษว่าเอาจริง ๆ ก็คือเมาไม่ได้สตินั่นเองค่ะ
เมาจนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำอะไร
แต่ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ แจงยังคาดโทษไปถึงสามีของเธอด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงาน
อ๋อ
ที่ช่วยกันดูแลความเรียบร้อยไม่ทั่วถึงค่ะ แล้วก็เน้นย้ำว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้น
โอ
หนึ่งสตองไปแล้ว
้
มาดูเมียนักร้องอีกหนึ่งท่านละ
จ้ะ ใคร
ค่ะ
กันค่ะคุณเบล
คะ
ขนิษฐา คุณเบลภรรยาคุณก้องห้วยไร่เนี่ยค่ะ
หัวใจต้องนิ่งนะเนี่ย
เหมือนกันแฟนเพลงนะคะสติเหมือนกันคุณผู้ชม แล้วก็พาเรื่องเกิดขึ้นกับครอบครัวก้องเบลค่ะ เธอออกมาโพสต์เรื่องราวนี้ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะเล่าว่าหลังจากที่พี่ก้องลงจากเวทีเพื่อมาถ่ายรูปกับแฟนๆที่รักเนี่ยค่ะตามโพสต์เลย
ค่ะ
ก็มีคนขาดสติอยู่คนเดียว ต้องไม่มีสติขนาดไหนถึงมา
เขามาทำอะไรแม่
ต่อยปิกาจู
ว้าย
ต่อยปิกาเนี่ยต่อยปิกาจูเนี่ยโอ้นะคะ
เฮ้ยจุกนะ รุนแรงเหลือเกิน
เข้าใจแหละอาจจะเมาโอ้โหอ่ะเธอถ้าเธอแบบสามีโดนอย่างนี้เธอรู้สึกไง เดือดสิ
เดือดสิที่ตรงนั้นฉันต่อยได้คนเดียว
โอ้โหแบบนั้นเลย
คุณจะต่อยทำไมล่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมจากโพสต์นี้เนี่ยของคุณเบลก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยล่ะค่ะ
มาต่อยของฉันทำไม
อย่างที่ทราบกันนะคะ
เออ
ตอนนี้คุณก้องเขาน่ารักกับแฟนคลับขนาดไหนเนาะพิสูจน์ได้จากมาลัยน้ำใจไม่ว่าจะเป็นมาลัยรูปแบบไหนก้องรับไว้หมดนะคะ
อ๋อ ใช
แต่ก็อย่าไปทำอะไรแบบนี้เลย
่ มันไม่ดีนะ
ของลับของดวงใจอย่าไปยุ่งของเขาเลย
ใช
เก็บ่ให้เมียเขาทำคนเดียวจะตรงจะต่อยจะอะไรก็ทำคนเดียวเลย
ถูก จ ริงๆค่ะอ้าวคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่ความสตรองของศรีภรรยามาร์กี้ ราศรี
ค่ะ
นี่คือต้องบอกก่อนนะว่าป๊อก ภัสสรกรเนี่ยเขาไม่ได้เคยเจอเหตุการณ์แบบจังๆอย่างคุณแจ๊สและคุณก้องนะแต่ทุกครั้งเลยที่ป๊อกเนี่ยมีงานแสดงคอนเสิร์ตหรือว่างานกลางคืนมาร์กี้บอกโอ้โหอดเป็นห่วงสามีไม่ได้จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องแฟนเพลงที่จะมาประชิดตัวนะมาร์กี้เนี่ยยังห่วงไปถึงเรื่องของความปลอดภัยในด้านต่างๆการเดินทางอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
ซึ่งการรับงานของป๊อกตอนนี้ค่ะเขาก็เลยมีการ์ดคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยแบบใกล้ชิดเลยอ่ะไปฟังเสียงของศรีภรรยากันหน่อยค่ะ
เราแบบทำอาชีพที่แบบว่า ได้เจอคนเยอะด้วยอะไรด้วยคล้ายๆกันเวลาเราไปออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า แต่ละคนก็จะมีวิธีแบบ ซอกแซกไปมาแบบเองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแก้สถานการณ์เองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกี้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดจะทำอะไรกับเราแต่ว่าอาจจะโดนลูกหลงได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นวิธีการจัดการแต่ละครอบครัวเนาะ
ต้องสตรองจริง ใช่นะคะก็เน้นย้ำแฟนเพลงจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าไปขอจับเป้าอะไรนะ
ใช่ ค่ะไม่ได้นะใช่
ทุกอย่างต้องมีสติไปเที่ยวเอาส้นุกไม่ได้เที่ยวเอาเรื่องไม่ได้มีเรื่องแล้วเราปวดหัวนะไม่ไหวนะคะ
โอ ถูกต้องที่สุดเนี่ยพอมีคลิปแบบนี้มาถามว่าอายไหมเจ้าของต้นเรื่องก็ต้องอายใช่ไหมล่ะ
อาย
คุณผู้ชมค่ะถึงบางทีบางโซเชียลเนี่ยอาจจะมีเบอร์ดงเบอร์หน้านะแต่ว่ามันก็แชร์กันไปเยอะ
ค่ะ
ใช
แล้ว
จริ
่
เจ้าตัวก็ต้องรู้แหละคนสนิทเห็นก็ต้องจำเพื่อนตัวเองได้
ง
ถ
บ้างแหละ
จริงจู
ก
นะคะ
ริง
ค่ะ